สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ YouTube FlukeLee วันนี้นะคะ จัดให้ตามคำขอแล้วก็ตามความชอบของคนนะคะ คือช่วงโควิดเนี่ย คนก็อยู่บ้านมากขึ้นใช่ไหมพี่ฟุก แล้วก็มาแต่งบ้านกันเยอะมากๆแล้วก็มีแต่คนอยากรู้ว่าของแต่งบ้านเด็ดๆ
ใช่ อืม
ซื้อที่ไหนมีของแต่งบ้านอะไรน่าใช้บ้าง ฉะนั้นอย่างที่รีโพสต์ไปใน IG กันแล้วนะ ทั้งลีทั้งพี่ฟุกค่ะ ว่า YouTube FlukeLee จะจัดให้นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่นี่นะฮะ iStore นะครับ เพราะว่าของทั้งหมดเนี่ยลองนึกภาพฮะ ถ้าส่งมาที่บ้านเรา มันก็คงจะไม่มีที่เก็บ
ไม่สะดวกนะคะ
ใช่ เราก็เลยเลือกว่าให้เอาไว้ที่นี่ครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็มีบริการ storage ของพวกนี้นะฮะ เป็นรายเดือนรายปีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีห้องใหญ่เล็กอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราไปดูของกันเลยไหม
ดีค่ะอ่ะเข้าไปกันเลยค่ะนี่ค่ะโอ้เย็น
ยังไม่ไปเหรอ ฮ่าเย็นสบาย
วันนี้มารับของนะคะของ YouTube FlukeLee ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหลีพาขึ้นไปรับของที่ชั้นบนเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ดีครับ โอ้ยนี่มีอะไรเยอะแยะหมดเลย
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดนะคะเพื่อให้ลูกค้าอุ่นใจค่ะเวลาเข้ามานะคะ
อ๋อ นี่คือหมายถึงว่าห้องเราจะมีกล้องวงจรปิดทุกอันเลยเหรอฮะ
เอยอันนี้จะเป็นภายในอาคารเท่านั้นค่ะ
อ๋อภายในอาคาร
ไม่เห็นในห้องเก็บของ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นแล้วไม่ของ
โอเค
จะเป็นห้องส่วนตัวของลูกค้านะคะ
ค่ะงั้นแก้ผ้าในห้องเก็บของได้
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ นี
อ่าเชิญค่ะ
่ ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
ด้านไหนคะ
ค่ะเดี๋ยวซ้ายมือเลยนะคะจะเป็นโซนแอร์นะคะ
ค่ะ มันก็มีโซนไม่มีแอร์และโซนแอร์
ใช่ค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องของคุณฟุกลีนะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่า อ่าโอเค
ครับ นี่ แต่เขาก็มีอันนี้ด้วยนะ CCTV ให้เราด้วย
ใช่ค่ะถ้าเป็นแอร์ค่ะจะพรีเมียมขึ้นมาคือลูกค้ารู้สึกปลอดภัยแล้วก็สามารถดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือของลูกค้าได้เลย
ค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าเราอยากดูว่าของเราเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะของยังอยู่ปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ
อ่า
สามารถดูได้24 ชั่
่า
ดูผ่านแอปอย่างเงี้ย
วโมงค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ดีจัง
รีว่าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเราเอาของตรงเนี้ยไปผสมกับของข้างล่างดีไหมแล้วก็จะได้
อืม
unbox ทีเดียวเลยเนาะ
ได
อืม
ก็คือเดี๋ยว้เรามารับของของเราแล้วก็ไปเปิดข้างล่างกันพี่ฟุ๊ก
ค่ะ
ดีครับ
ได้
ไป
ตามนั้นครับ ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ห้องใหญ่ที่สุดของที่นี่นะฮะ ซึ่งเราพร้อมจะเข้าไปแล้วเราต้องเปิดอย่างแบบยังไง
ค่ะ เปิดเลยค่ะ
โอ้โห
อ้าวหอท่า
มันเป็นรีโมทอย่างงี้
ต้องเปิดแบบหล่อขนาดนั้นเลยเหรอพี่ปุ๊ก
คือไม่งั้นน่ะถ้าเราเป็นแบบรายการฝรั่งบางทีอ่ะเขาชอบแบบเวลามี
ค่ะ
storage เขาต้องแบบเปิดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าเอาไม้เกี่ยว โอ้โหของเรานี่
อันนี้เราดูชิลชิลชิล
ของเราแบบกดชิลมากเลยอ่ะ
นี่ของจำนวนหนึ่งนะคะอยู่ในนี้ค่ะนี่มันอันนี้กันก่อนเลยดีกว่าพี่ฟุก
โอ้โห เรามาเริ่มจาก
นั่งเดี๋ยวเรานั่ง
เก้าอี้นี้ก่อนเลย
นี่
นี่
เฟอร์นิเจอร์นะคะ
บอกเลยว่านั่งสบายมากและ firm และดูดีและเฮ้ย
นี่
classy
ร้านนี้เลยนะคะ
และเจ๋ง
ร้านนี้เลยค่ะ ก็คือโต๊ะเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่นะคะพี่ฟุ๊ก
นะฮะเขาบอกว่าชุดนี้ชื่อชุดอาหารเกรซทำจากไม้จริงนะฮะแล้วก็เล่นลายขอบด้วยสแตนเลสนี่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พ่น high gloss สีดำ
ค่ะ
หน้า top เนี่ยเป็นหินอ่อนนะครับ
ค่ะ
ดูหรูหราแข็งแรงซึ่งก็จริง
อีกอันนะคะมาจากร้านเดียวกันก็คืออันนี้เลยพี่ฟุ๊ก
โอ้โหอันนั้นสวยมากมันเรียกว่าโต๊ะวินเซอร์นะฮะทำจากไม้จริงพ่นสีเทาอ่อนนะฮะแล้วก็เพิ่มความหรูหราด้วยขาสแตนเลส top เป็นหิน
ร้านเขาบอกว่าโหจริงๆแล้ว
ดูแข็งแรงอ่ะ
มีแบบ ชุดห้องนอนเตียงตู้ห้องนั่งเล่น
โอ้โหหนักมาก
เก้าอี้อะไรแบบเยอะมากรูปแบบจะเป็นแนวคลาสสิกวินเทจและผสม contemporary ใครสนใจก็ลองไปดูที่ร้านเขาได้เนาะ
In the room
In the Room ร้านนี้นะคะ
ลอง search ดูนะครับ
ค่ะจบหนึ่งร้านนะคะ ร้านต่อไปนะคะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ไม่ใช่ร้านเฟอร์นิเจอร์อันนี้แล้วนะคะเป็นร้านนี้
ครับ
นี่ค่ะมีพวกจานชามแก้วอย่างที่เห็นนะคะ
ครับ
นี่มีทั้งแบบ modern ซึ่งเป็นแบบนี้นะเป็นเซ็ตสวยงามแล้วอันนี้เป็นอะไรนะพี่ฟุก
อันนี้มันเป็นเหมือนเรซินทำด้วยแบบใสๆอ่ะคือมันไม่ได้ไม่ใช่เป็นแก้วเนี่ยนะแตกแน่นอน
ค่ะแต่จริงๆร้านเขาไม่ได้มีแค่นี้นะเขามีแบบที่มันดูแบบเก่าๆนิดนึงด้วยเหมือนแบบแนวแก้วเบียร์สไตล์ที่เวลาเราไปอยู่เยอรมันเลย
ฮะ พูดถึงเยอรมันน้องลีนี่มันมาจากบาวาเรียแถวเยอรมันนั่นเองนะฮะครับ
หรือ แล้วเขาไม่ได้มีแค่นี้นะเขามีนี่
มีภาพด้วย
นี่ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นแนวเหมือนถักแล้วก็ทำให้มันดูแบบเก่าๆหน่อยแม้กระทั่งกรอบรูปเขาก็เลือกแนวที่ให้ดูว่ามันเป็นของเก่า
ค่ะ ค่ะคือของเขาจะดูแบบออกแนวเก่าๆเราเอานี้ออก
มีอีกนะมีอีก เอานี้ลงมาเอาลง นี่
อันนี้เป็นแนวแบบ painting มีหลายแบบมาก
อันนี้ก็เยอรมันอีกแล้ว น่าจะใช่แถวๆนั้นนะฮะ
<laughs> ค่ะ ใครชอบของอะไรที่เป็น feel เนี้ยลองเข้าไปดูร้านนี้นะคะเดี๋ยวขึ้นชื่อให้เลยค่ะ
ต่อ
ต่อ นี่พี่ฟุ๊ก
อะไรครับ
เตียงค่ะ Paratex Thailand นะคะ
เขาบอกว่าเป็น Health Collection นะครับชื่อว่า Hazel นะครับเป็น Memory Foam มีระบบ
ค่ะ
Zoning ฮะก็เลยแบบทำให้เราเนี่ยนอนหลับสบายมากขึ้นอะไรก็ว่าไปทำจากยางพาราเป็นยางพารานำเข้าจากเบลเยียมเลยฮะ
และไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพราะว่าสามารถพิมพ์ชื่อไว้บนเตียงได้พี่ฟุ๊ก
ไหนรู้สึกว่ามีเรามี
จริงๆนี่ลีให้ชื่อไปแล้วนะนั่น
ไหนเจ๋ง
นี่ ดูใครขโมยไม่ได้นะ
แล้วก็เพิ่งเห็นว่าเขามีวอรันตีให้15ปี
ใครหาที่นอนนะคะ ลองเข้าไปดูร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้อีกเช่นกันนะคะโอ้ยพี่ฟุ๊กพูดถึงมันนุ่มมากเลยอะถ้ามันมีพวกหมอนพวกอะไรมาด้วยก็คงจะดี
ใช่ มีนี่ไงมาหน่อยครับมาหน่อยครับ
อ้าวมีเหรอคะ
นี่โธ่มีหมอนมาด้วย
นี่อะไรเนี่ย Ultra Soft
Mattress Protection
มีมันกันน้ำด้วยนะ waterproof
ก็ใช่ไง นะครับแล้วเขาก็จะมีหมอนนะครับ
นี่อุ้ยนุ่ม
ซึ่งอันนี้เป็น
นุ่ม
น้องลีอันนี้เป็น goose down ปลอม ขนห่านปลอม
ดี ดีเลยค่ะ เพราะว่าของจริงมันเหม็นน่ะ นี่ปลอมจริงเหรอ มันนุ่มเหมือนจริงเลยอะเพราะว่าตอนนี้รีสบายมากเลยอ่ะ
ไปเหอะทำงานต่อเหอะ
ก็ได้ สบายจริงนะ นี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ เดี๋ยวลีต้องเข้าไปช็อปซะแล้ว มันแบบดีมากเลยอ่ะ อันนั้นค่ะ ต่อ
อันนี้คืออะไรฮะบันไดอ่ะมีไว้ทำไมอ่ะ
นี่
อ๋อเห็นแล้วสินค้าชื่อ Wolf Branch แบรนด์ Wolf Studio บันไดไม้อเนกประสงค์เอาไว้แขวนผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดตัวกางเกงหรือเสื้อผ้าที่ใช้ซ้ำเก็บไว้ในห้องนอนห้องน้ำก็ได้เอาไว้ตกแต่งตามบ้านตรงมุมไหนก็ได้นะครับอันนี้และนี่คืออะไรน้องลียังไม่ได้ต่อ
ส่วนอันนี้นะคะ มันยังไม่ได้ต่อ แต่ว่าดูแล้วต่อไม่ได้ยากหรอก แต่วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ต่อให้
ฮะ ไม่ต้องต่อหรอกราคาเขาคงไม่แพงแล้วก็ซื้อไปเลย
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูดีกว่าว่ามันจะต้องเป็นยังไงเวลาเสร็จแล้ว
นี่ อ๋ออันนี้คือแบบที่มันเป็นแขวนโค้ทแขวนหมวกไง
เก๋อ่ะ เนี่ยอยากให้เห็นใกล้ๆนะคะว่ามันไม่เชยอ่ะ มันเป็นของที่เป็นของแต่งบ้านไปด้วยในตัวได้ เนี่ย material แล้วก็อะไรมันก็เท่ๆดีนะคะ ต้องดูว่าบ้านเข้าไหมนี่
ครับ ฐานเนี่ยเป็นเหล็กหนาเขาบอกว่าเพื่อจะได้ไม่ล้มจะได้แข็งแรงเนี่ยถ้าน้องหยิบอยากหยิบไม่ค่อยได้แบบนี้แปลว่ามันแข็งแรง
มันแข็งแรงจริงๆ นี่ค่ะ ของอีกชิ้นอยู่ตรงนี้พี่ฟุ๊ก
ใหญ่มาก
<laughs> เป็นพรมนะคะ มีหมอน มีอะไรเข้าชุดเลยร้าน
นะฮะ
Beyond Living นะคะพี่ฟุ๊ก เป็นพรมทอมือ หมอนทอก็เป็นงานทอมือ คือสินค้าทั้งหมอน ทั้งพรม ลูกค้าสนใจสามารถทำแบบ ทำสี ทำลายที่ลูกค้าต้องการได้นะคะ ทาง Beyond มีทีมดีไซเนอร์ ออกแบบตามความต้องการให้ได้ด้วย
คือให้มันเข้ากับบ้านเราหรือเข้ากับโรงแรม
ดีเลยลายเราก็จะไม่ซ้ำใครเนอะพี่ฟุ๊ก คือ
ใช่
อยากได้แบบไหนลองไปคุยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์เอาไว้ด้วย
โทนไหน
นี่แหละค่ะ <laughs> ไป เรายังไม่หมดนะพี่ฟุ๊ก
มา
มีอีกพรมอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ
มีพรม นี่อันนี้นะฮะเป็นพรม
นี่
Asari Carpet Gallery คือนำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะร้านนี้นะคะเป็นตัวแทนนำเข้าพรมจากต่างประเทศมีทั้งเบลเยียมตุรกีอียิปต์อะไรนะ
อิหร่าน อินโด แล้วก็จีน
อินโดนีเซีย China นะคะ
ครับ
ราคาจับต้องได้เขาย้ำว่าราคาจับต้องได้นะคะ
แล้วเขาบอกเราก็ต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ของร้านเขาหรืออะไรก็ว่าไป
ใช่ลองเข้าไปดูนะคะใครหาพรมที่เป็นแนวเนี้ยเขาบอกว่ามีทั้งแบบไซส์เล็กนะที่แบบว่าปูไม่เต็มพื้นที่แล้วก็มีแบบปูเต็มพื้นที่นะคะเยอะเลยปุ๊กจะบอกว่าพรมเนี้ยยิ่งยีนั่งด้วยไงแล้วแบบกางเกงขาสั้นแล้วมันนุ่มนะนุ่มมากๆเลยอ่ะคือใครจะปูเป็นพื้นที่บ้านที่เป็นแบบว่ามันต้องก็มีแบบโต๊ะเตอะอะไรอยู่แล้วใช่ปะ
นุ่ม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 ดี
มันต้องแบบสบายเท้าสบายเวลานั่งอ่ะใครสนใจหาพรมอยู่นะคะ
ครับ
ก็ไปดูได้ที่นี่เลย
เดี๋ยวพวกเราไป unbox ข้างในกันต่อดีกว่า
ยังมีของอีกหลายอย่างให้ดูเลยค่ะไปค่ะ
ไปตากแอร์กัน
ร้านนี้นะคะถือว่าเอาใจพี่ฟุกในช่วงนี้มากๆนะคะอย่างที่เห็นตรงหน้าเลย Kiss a Plant ค่ะใช่เดี๋ยวนี้อินกับต้นไม้
นะฮะ
เนี่ยบอกว่าจุดเด่นธรรมชาติของต้นไม้จะมีฟอร์มที่แตกต่างกันนะคะทางร้านจะจัดสรรหาเฉพาะต้นไม้ที่มีฟอร์มสวยแข็งแรงโดยบางพันธุ์ทางร้านเนี่ยเป็นคนเพาะเลี้ยงเองเลย กระถางเซรามิกอันนี้มาจากญี่ปุ่น
นี่
เนี่ยพวกกระถางเซรามิก
ทุกอันนี้เป็นกระถางเซรามิกจาก
จากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นหมดเลย
สำหรับต้นไซส์เล็กนะคะ ทางร้านจะเลือกใส่ในกระถางเซรามิกญี่ปุ่นที่มีแบบละใบเท่านั้น อย่างอันที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ต้นธรรมดานะเขาเรียกว่าต้นมะพร้าวทะเลทราย และใช้เวลาเลี้ยงถึง 2 ปีกว่าจะได้ฟอร์มนี้นะคะ
นี่คืองงไหม2 ปี มึงโตแค่นี้
ใครหาต้นไม้อยู่ก็ไปได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราขึ้นให้เลยค่ะ มาที่ของแต่งบ้านกันต่อนะคะ ร้านนี้ชื่อค่ะพี่ฟุ๊ก
ครับ ชื่อว่า Lodge Decor นะครับก็คือเขาให้มาทั้งหมด2เซตด้วยกันเซต
ค่ะ
Rose Gold นะครับก็ดูจากทรงแล้วก็น่าจะเหมาะกับภายในบ้านนะครับโต๊ะทำงานอะไรก็ว่าไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันนี้ผมว่ามันเหมาะกับระเบียง
ได้หมดนะเซ็ตมาเป็นเซ็ต
อันนี้จะเหมาะมากกับการไปแขวนอยู่ตรงระเบียงผม
น่ารักมากอ่ะ เนี่ยชอบ
แล้วก็จุดไฟผมมีมุม
ส่วนอันนี้เนี่ยในห้องแน่นอนนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นแนวหวานๆ เป็นแนว rose gold แต่ว่าร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่นี้นะ อันนี้เป็นแค่
ตัวอย่าง
ตัวอย่างที่เอามาให้ดูนะคะ
สามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook และ Instagram ของเขานะครับ Lodge Decor นะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้
ค่ะ ใช่เขาบอกเขาจะจำหน่ายสินค้าตกแต่งบ้านหลายสไตล์ทั้ง modern minimal แล้วก็ luxury นะคะ เป็นสินค้านำเข้าทั้งหมด คัดเลือกงานดีไซน์เองทุกชิ้น พร้อมทั้งให้คำปรึกษาทางด้านการออกแบบและจัดวางนะ ไปปรึกษากันได้ ตามนี้เลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าค่ะ เป็นอุปกรณ์ smart home นะคะ นี่เขาบอกว่าเป็นคุณภาพระดับ high-end นะคะ แล้วก็สามารถรองรับให้เหมาะสมตามความต้องการ
ครับ
ก็คือว่าอุปกรณ์ smart home ที่เห็นเนี่ยจะเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ไม่ต้องผ่าน gateway ให้ยุ่งยาก ชื่อยี่ห้อ
ก็คือ Promtech Plus
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวมันจะเข้าไปอยู่ในบ้านเราแน่ๆ
เขาบอกไอ้พวกเนี้ยที่เห็นอ่ะมันจะรองรับนะ ให้เชื่อมต่อผ่านแอปได้
ก็คือเราดูแอปในมือถือแล้วเราก็สามารถแค่วางไว้ในบ้านเราอย่างเช่นตรงเนี้ย
แล้วเราก็ ใช่ อันนี้
ผมอาจจะเอาไปไว้ที่ระเบียง
เอาอีกแล้วระเบียงตลอดเลยพี่ฟุกอ่ะ
แล้วไปดูต้น แล้วจะไปดูต้นไม้ตัวเอง
อันนี้เป็น Wi-Fi Camera นะคะ ก็คือเนี่ยเชื่อมต่อกับมือถือได้
นึกออกไหม
ส่วนอันนี้นะคะเป็น
นะฮะ
Smart Wi-Fi Alarm นะคะ มันเอาไปต่อรวมกับเซ็นเซอร์อื่นๆในบ้านแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาแบบมีอะไรก็คือเซ็นเซอร์เนี้ย ถ้าเกิดคนเดินผ่านจุดติดตั้งอะไรเงี้ย มันก็จะแจ้งเตือนค่ะ นี่
อะไรอ่ะ
IR นี่อุปกรณ์สามารถควบคุมการเปิดปิดอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าในบ้านได้นะจ๊ะ อันนี้ค่ะเป็นไฟ
อ๋อ ultraviolet disinfection
ใช่อยากยับยั้งเชื้อโรคนะคะ
ก็คื อเป็นไฟ UV เอาไว้ฆ่าเชื้อโรค
ค่ะ ใช้ได้ทุกสถานที่นะคะ ทุกพื้นผิววัตถุไม่ทำร้ายพื้นผิววัตถุและวัสดุ แต่ให้ฉายลงบนวัสดุและสิ่งของเท่านั้นนะไม่ใช่คนนะ
อันนี้ชอบมาก
ไม่ใช่คน
อันนี้ชอบมากติดต่อร้านไปเลยเพราะว่ามาฟังพวกเราตรงนี้เราก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่านแล้วงง
แต่มาให้เห็นเป็นไอเดียว่ามันมีอะไรอย่างเนี้ย สแกนโดยนิ้วมือเนี่ยเปิดปิดโดยนิ้วมือใช่ไหมพี่ฟุก
ใช่
ส่วนอันนี้นี่ก็สะดวกมากอ่ะสวิตช์ไฟอัจฉริยะควบคุมการเปิดปิดไฟสะดวกสบายค่ะสั่งจากมือถือได้อีก เนี่ย ร้านนี้น่าสนใจมาก เราจะต้องเข้าไปถามข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เชื่อว่าทางร้านเขาต้องมีอีกหลายอย่างไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ฉะนั้นใครที่สนใจพวกอุปกรณ์ smart home ต่างๆ แบบนี้ที่เห็นที่ใช้ในบ้านนะคะ
ครับ
ลองติดต่อเขาดูหรือแม้กระทั่งที่ฆ่าเชื้อนี่
ใช้แล้วจะต้องฉลาดขึ้นแน่นอน
เพราะ
เพราะว่ามันต้องเรียนรู้เยอะเลย
ถูก เพราะตอนนี้เราสองคนยังมึนงงอยู่
ดูแล้วงงเลยนะครับอ่ะต่อครับ
ค่ะ
ครับอันนี้นะฮะสองอันนี้เห็นก็รู้เลยว่ามันคืออะไร
กรงนกค่ะมาจากร้านอะไรคะพี่ฟู
ครับ Masterpiece Decoration นะครับซึ่งที่เห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่ากรงนกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องเงินและทอง
ค่ะ น่า
ช่วยดูดเงิน
ดูดซับ
มาเก็บไว้ในบ้านเรา
นกหมายถึงความเป็นอิสระนะคะ เปลี่ยนไปด้วยจินตนาการและความสุขแหมเวลาเรารู้ความหมายอะไรแบบนี้
มันทำให้เราอยากมี
แล้วมันทำให้อยากมีมันเลยเนอะเขาบอกว่าร้านเขานะคะ จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มีแค่นี้นะ
ครับ
คือเขาอ่ะรับจัดของตกแต่งบ้านคอนโดโปรเจกต์ตามงบที่ลูกค้าต้องการนะคะ รับผลิตตามออเดอร์ที่เป็น custom made ด้วยนะ รับทำของขวัญนะคะพรีเมียมตั้งโชว์ interior designer โปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยลองติดต่อดูได้นะคะ
แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ย 2,490 อันเนี้ย2,290 รวมกันเนี่ย 4,500 แค่นั้นเองแต่มันดูแพงกว่านั้นนะ
ร้านเขา อยู่ที่ไหนนะ JJ Mall
ก็สามารถไป JJ Mall ได้นะครับล็อก
ใครสนใจ
C113
ดูแพงนะ
เขาบอกเพิ่มขอมอบโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาจาก YouTube นี้ซื้อครบ 10,000 ลดทันทีอีก 1,000 แจ้งว่ามาจากรายการคุณฟลุกคุณลีได้เลยนะครับ
นานเท่ากับลดไปอีก 10% เลย
นะฮะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าใครไปช็อป อย่าลืมเมื่อกี้นะ บอกว่ามาจากรายการ FlukeLee แหมที่เห็นอยู่นะคะ เป็นบรอนซ์แน่นอนค่ะ ชื่อร้านค่ะพี่ฟุก
ครับ ชื่อร้านว่าไทยบรอนซ์สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ www.thaibronze.com หรือว่า IG thaibronze
ใช่ค่ะ ร้านนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นโรงงานหล่อรูปปั้นทองเหลืองที่มีมานานกว่า
ครับ
50 ปีด้วยนะคะ
เจ้าของต้องเป็นผู้ชายแน่นอนเพราะว่าเป็นโรงงานหล่อไงไม่สวย
ทำไมล่ะ โอ้โห เขาจะมีทองเหลืองเต็มไปหมดที่สำหรับใช้ใน indoor นะคะ แล้วก็ outdoor นะคะ
ครับ
คือดีไซน์รับแบบผลิตตามดีไซน์ของลูกค้าได้ เขามีช่างปั้น เขาบอกว่าฝีมือระดับประเทศ
แล้วเขาบอกว่ามีสินค้ามากกว่า 5,000 แบบ โอ้โหมันเยอะมากเลยนะ
เนี่ยมีแคตตาล็อกมาให้ด้วยนะนี่
คือแคตตาล็อกเนี่ยไม่พอนะบอกเลยนี่ให้มาเป็นเล่มเลยนึกว่าตอนสมัยเรียนหนังสืออย่างเงี้ย
คือเขามีแต่แบบของนี่คือเล็กสุดที่มีแล้วมั้ง นอกนั้นเป็นแบบใหญ่ๆเลยอะค่ะ
คุณ
คือเอาเป็นว่าถ้าใครชอบงานบรอนซ์อย่างนี้เพื่อไปแบบแต่งบ้านนะคะ ต้องไปดูที่นี่เลย
ฮะ
เยอะมากอะเยอะมากจริง
นี่ของตัวอย่างของเราเนี่ยนะฮะก็จะมีหมาพันธุ์ชิวาว่า
ๆใช่ น่ารักเนาะ
2 ตัวส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ three wise monkey เคยได้ยินไหมคือ
เจ้าลิ ง ปิดตา ปิดหูปิดปาก
คือมันมาจากคำภาษาอังกฤษว่าเนี่ยอย่างเงี้ย hear อันนี้คือ hear no evil hear no evil ก็คือไม่ฟังสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมฮะไม่มองสิ่งที่ไม่ดีก็คือ
ค่ะ
see no evil
ค่ะ อันนี้ก็ speak no evil ก็คืออย่าพูดอะไรที่มันไม่ดีนะคะ
speak no evil ก็คือ ไม่พูดที่ไม่ดีคือถ้าเกิดว่าอะไรที่พูดแล้วมันไม่ดีกับคนอื่นก็อย่าไปพูดดีกว่าอะไรแบบนี้มันเป็นเหมือนกับการสอนเราด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งฮะเรื่องของบรอนซ์เนี่ยนะเราแต่งในบ้านก็ได้แต่งนอกบ้านก็ได้เพราะเขาบอกว่าสามารถตากแดดตากฝนได้เป็นปีๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นอะไร
ค่ะ ใช่ ใช่ เขาได้ส่งตรงมาจากเหมืองแร่ที่ประเทศอิตาลีมีใบ certify เรียบร้อยนะคะ ก็เขาการันตีว่า outdoor ตากแดดตากฝนได้ยาวนานหลายปีเลย เข้าไปดูกันนะจ๊ะสำหรับคนที่หาของแต่งบ้านสไตล์นี้ค่ะ
และตอนนี้นะฮะเราก็เริ่มหิวแล้วได้เวลารีวิวพิซซ่าครับเปิดมาอ้าวไม่ใช่
ค่ะ ค่ะกินกัน
มันเป็นจาน
<laughs> จาน
เฮ้ยผมชอบมากเลยนะ
กล่องมาคุณฟุกหิวแล้วใช่ไหมคะคุณฟุกคะ
กล่องมาดูดีเว้ย
แหม
แล้วแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคำเขียนพี่ฟุกอ่านสิ
เขามี คำแบบเหมือนกับคำคมที่ Virginia Woolf แต่งไว้ One cannot think well, love well, sleep well if one has not dined well
ค่ะ น่า
คือคนเราเนี่ยนะฮะไม่สามารถจะคิดดีได้หรือว่ารักอย่างดีได้หรือว่านอนอย่างดีได้ถ้าเราไม่ได้กินดีโอ้
ค่ะ ถูกต้อง
พูดถูกมากๆเฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะเป็นปีกระต่าย
นี่ค่ะแล้วก็แบบจานน่ารักมากเลย น่ารักมากนะคะ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วแพ็กเกจคือถ้าให้เป็นของฝากให้อะไรก็น่ารักเนาะเนี่ยพี่ฟุกต้องหยิบออกมาหน่อยเฮ้ยไม่ใช่สิผิดคอนเซ็ปต์
ถ้าเป็นของฝากผมหิวเลยอ่ะ นี่ผมนึกจริงๆนะผมนึกถึงพิซซ่าเลยอยากกินแล้วเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะฮะอันนี้คือร้านชื่อว่า Taste of Plate นะฮะเข้าไปดูได้ใน
ค่ะ
Instagram จานอาหาร
ใครหาจานอยู่ก็เข้าไปดูกันได้ไม่ใช่พิซซ่านะจ๊ะ
อันนี้จากร้าน Another Plate นะครับเข้าไปใน
นี่ค่ะ
IG ได้เลยนะครับ Another Plate นะครับ
ค่ะเป็นจานชามเซรามิกนำเข้านะคะ
ครับก็ตามที่เห็นนะฮะน่ารักดีนะฮะก็
ค่ะ เขาบอกว่าราคามิตรภาพนะ
อันนี้คงจะเป็นแบบหนึ่งที่เขามีเขาต้องมี่หลายแบบแหละนะ
ใช เขามีหลายแบบแน่นอนนะคะอันนี้เขาบอกว่า paint สไตล์ญี่ปุ่นนี่มินิมอลนะคะน่ารักใครชอบจานน่ารักน่ารักนะลองเข้าไปช็อปเลยนะร้านเนี้ยออกแนว cute ๆหน่อย
พูดถึงร้านเดี๋ยวนี้มีเยอะมากเลยเนาะ
เยอะมากเลยค่ะดีเลยอ่ะชอบเป็นคนชอบจานด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้เข้าไปช็อปมีที่เข้าไปช็อปเพิ่มเยอะเลยนะพี่ฟุก
ครับ
<laughs> เราไปดูร้านต่อไปกันค่ะ
อ่ะ ได้เลยครับนี่นะครับ Fitz Home Decoration นะครับสามารถเข้าไปดูใน IG ตรงนี้เลยนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นนะฮะก็จะเป็นแนว
ค่ะ คอนเซปต์ร้านนี่ค่ะ
คือ Art of Home Decoration
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าสินค้าร้านเขานะคะ จะเป็น Modern Antique นะคะ มีหลายอย่างมาก และจานที่เห็นน่ะ เป็นจานตุรกีของแท้นะพี่ฟุก
อันนี้อยู่พูดถึงอันนี้
นี่ อันนี้เป็นจานตุรกีค่ะ
เป็นชามตุรกี
ชามตุรกีนะคะ handmade นะคะ ของแท้
นะครับ
นี่แล้วก็ยังมีแจกัน
เขาบอกว่าสีที่ paint นี่ทำจากแร่ธรรมชาติ
อ๋อ
แล้วก็ใช้ความพิถีพิถันในการทำแล้วก็
นี่
แจกัน
แจกันนะคะ
นะครับ
แจกันสไตล์ antique สีม่วง เอาไว้ไปจัดดอกไม้เย่ เซตจานนะคะอ่านหน่อย
Indus Porcelain นะฮะ
นี่ค่ะเซตจาน
เป็นลายสไตล์อินเดียนะฮะสีสวยดีนะมันออกเป็นสีเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินคำครามยังไงไม่รู้
โอ้โห ใช่ ค่ะ 1 เซตนะคะ จะมี5ใบ
ครับ
เป็นสีธรรมชาติค่ะ สีเข้มอ่อนก็จะไม่เท่ากัน แสดงว่าใครที่ชอบแนว
ครับ
Modern Antique นะคะ ต้องเข้าไปช็อปที่ร้านนี้ดูนะ ลีก็ชอบ เดี๋ยวลีจะเข้าไปช็อปค่ะ นี่อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาส่งมาให้ดูนะคะ
ครับ
สวยงาม ค่ะเราก็ unbox ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็น่าจะมีไอเดียสำหรับใครที่หาของแต่งบ้านอยู่ใช่ไหมคะ ว่าถ้าเกิดว่าชอบแนวไหนนะคะ ลองเข้าไปช็อปในตัวอย่างที่วันนี้เราเอามารีวิวให้ได้นะคะ พูดถึงอะพี่ฟุกคนไทยเราอะของแบบเด็ดๆเยอะเนอะ
ครับ ใช่แล้วก็มันบางทีมันไม่ได้อยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าอยู่ในร้านของแต่งบ้านอย่างเดียว
ค่ะ
บางทีมันไปหลบอยู่ใน IG แบบนี้แหละนะฮะ
ใช ใช่ ฉะนั้นนะ ข้อดีของเราผู้บริโภคเรามี choice เยอะมากค่ะ
นะครับก็สามารถดูย้อนดูแล้วก็กดดูนะฮะสำหรับใครที่ชอบ episode นี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง
ใช่ค่ะ แล้วใครอยากดูอะไรนะคะ อย่าลืมค่ะ เช่นเคยนะคะ คือมาเขียนเอาไว้ได้นะ บอกได้เลยนะคะ เราจะจัดให้ค่ะ วันนี้เราต้องไปก่อนแล้ว
ก่อนจะไปนะฮะขอขอบคุณสถานที่ iStore หน่อยนะฮะ
ค่ะวันนี้ให้เรามาทำการ unbox กันใช่แถมมาเป็นที่ให้เราเก็บของไว้ก่อนด้วยนะ
แอร์เย็นเปิด 24 ชั่วโมงครับ
ไม่งั้นเราอาจจะไม่มีที่ไว้เก็บของหรือว่าทำ unbox นะคะ
ครับ
ถ้าเรามี unbox อื่นๆ จีบล่วงหน้าไว้เลย iStore อย่าลืมให้เรามาเก็บของอีกนะคะ <laughs> แต่ว่าวันนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เราต้องไปก่อนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคุณเกริกจะหิว คุณเกริกเห็นจานเป็นพิซซ่าไปแล้วเมื่อกี้นะ
อยู่แล้ว ใช่
<laughs> บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ